ผมอยู่ที่การแข่งขันช้าง Thailand Junior Golf Circuit นะครับ รอบคัดเลือกสนามที่ 12 จัดขึ้นที่สนามเชียงใหม่อินทนนท์กอล์ฟแอนด์เนเชอรัลรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ การแข่งขันเยาวชนของช้างนะครับเดินทางมาถึงสนามสุดท้ายในรอบคัดเลือกแล้ว สนามที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้อย่างสนามเชียงใหม่อินทนนท์เป็นอีกหนึ่งสังเวียนการแข่งขันกอล์ฟอาชีพรายการช้างเชียงใหม่แชมเปี้ยนชิพซึ่งทางผู้จัดการแข่งขันนะครับก็ได้ set up สนามในครั้งนี้ให้มี condition ใกล้เคียงกับการแข่งขันกอล์ฟอาชีพมากที่สุด เพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับได้ลองสัมผัสความท้าทายในแบบนักกอล์ฟอาชีพ มาถึงผลการแข่งขันช้าง Thailand Junior Golf Circuit 2015 รอบคัดเลือกสนามที่ 12 มาเริ่มต้นกันที่รุ่นซูเปอร์จูเนียร์ชาย ตั้งแต่อายุ 13-18 ปี แชมป์ในรุ่นนี้นะครับตกเป็นของชาญจิตติ กระหนกศักดิ์สกุล หนุ่มน้อยวัย 13 ปี ที่เพิ่งขยับขึ้นมาแข่งกับรุ่นพี่ในปีนี้ จากสถิตินะครับการแข่งขันรอบคัดเลือก 2 สนามที่ผ่านมาของชาญจิตติ ถือแต้มเป็นรองมาตลอดจากอายุที่น้อยกว่าพี่ๆในรุ่นเดียวกัน แต่มาในครั้งนี้ชาญจิตติฟิตซ้อมมาอย่างดี จบวันมาที่สกอร์ 3 อันเดอร์พาร์เท่ากับวินทกรพฤกกิรัน นักกอล์ฟร่างใหญ่ตีไกลนะครับวัย 15 ปี ทั้งคู่ต้องไปตัดสินกันด้วยการดวลเพลย์ออฟ และท้ายสุดนะครับก็เป็นชาญจิตติที่พัตต์เบอร์ดี้ลงไปเฉือนชนะวินทกรไปได้สำเร็จคว้าแชมป์ในรุ่นซูเปอร์จูเนียร์ชายหรือรุ่นเด็กโตนะครับเป็นครั้งแรก หลังจากที่ปีที่แล้วเคยคว้าแชมป์ในรุ่นเด็กเล็ก หรือรุ่นจูเนียร์ในรอบชิงชนะเลิศมาแล้ว รุ่นซูเปอร์จูเนียร์ประเภทหญิงนะครับตั้งแต่อายุ 13-18 ปี เป็นการดวลกันระหว่างเต็งแชมป์นะครับอย่างสรันรักษ์ตุ้มฟอง อนัญญาสมสุข และอุสาวดีโชคชัยผาสุขทั้ง 3 คนนะครับผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่ตลอดวัน แต่แล้วก็เป็นอุสาวดีโชคชัยผาสุขนะครับที่เฉือนชนะอนัญญาไปเพียง1สโตรกทำให้อนัญญาสมสุขนะครับต้องอกหักกลับบ้านในตำแหน่งที่ 2 เดี่ยว เป็นครั้งที่ 3 ในซีซั่นการแข่งขันของปีนี้ด้วยสกอร์ 3 โอเวอร์พาร์ด้านแชมป์อย่างอุสาวดีโชคชัยผาสุขนะครับจบวันไปด้วยสกอร์ 2 โอเวอร์พาร์เก็บถ้วยแชมป์กลับบ้านได้สมใจฉายหนังซ้ำนะครับเช่นเดียวกับปีที่แล้วนั่นก็คือการกลับมาคว้าแชมป์ในสนามสุดท้ายของปีอีกเป็นครั้งที่ 2 รุ่นจูเนียร์ประเภทชายนะครับตั้งแต่อายุ 8-12 ปี สุทธินันท์ปัญโยวัย 11 ปีนะครับกลับมาล้างตาในสนามนี้ได้สำเร็จจบวันสกอร์มาเท่ากับแชมป์เก่าของสนามนี้เมื่อปีที่แล้วอย่างนนทกรสิริจินดาพันธ์ที่สกอร์ 5 โอเวอร์พาร์ทำให้ต้องมีการ countback หาผู้ชนะนะครับและท้ายสุดก็เป็นสุทธินันท์ที่เอาชนะ countback ไปได้คว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครองเป็นครั้งแรก รุ่นจูเนียร์ประเภทหญิงนะครับตั้งแต่อายุ 8-12 ปี แชมป์ตกเป็นของไอยวี วัฒนวานิชกร สาวน้อยวัย 12 ปีทำสกอร์ดีที่สุดในรุ่นนี้นะครับทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่างเชเนตีวรรณเสนไปถึง 9 สโตรก เก็บแชมป์ในสนามนี้นะครับไปด้วยสกอร์อีเวนพาร์ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับตำนานนักกอล์ฟอาชีพของเมืองไทยท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือโปรจำเนียรจิตประสงค์ที่ตามไปดูลูกศิษย์ของเขานะครับแข่งขันในหลายต่อหลายสนามของการแข่งขัน CHANG Thailand Junior Golf Circuit ในปีนี้โปรจำเนียรนะครับคือบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในวงการกอล์ฟมามากกว่า 40 ปี ผ่านการแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับมาหลายต่อหลายทัวร์ได้แชมป์กอล์ฟในระดับอาชีพมาแล้วหลายต่อหลายรายการสำหรับผมคงไม่มีใครเหมาะสมที่จะสรุปภาพรวมในแมตช์เยาวชนของช้างในรอบคัดเลือกได้ดีไปกว่าผู้ชายคนนี้
ครับสำหรับเยาวชนช้างนะฮะณปัจจุบันนี้ช้างจัดการแข่งขันให้กับเยาวชนได้ดีมาก ซึ่งทำให้เยาวชนได้มีการพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ แล้วเด็กๆพร้อมที่จะไปให้กับช้างเด็ก ที่มาแข่งช้างทุกคน ที่ผมได้ติดตามมานะฮะ ก็พัฒนาการขึ้นเยอะเล่นได้ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ขอให้ช้างทำอย่างนี้ตลอดไป เพื่อให้เด็กได้มีการพัฒนาและได้เด็ก ที่มีฝีมือจริง ๆ เกิดขึ้นในเมืองไทย
มีคนเคยพูดนะครับว่าทัวร์นาเมนต์กอล์ฟเยาวชนจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุน หรือไม่มีนักกีฬาที่เข้าแข่งขันทั้งสองสิ่งนี้ต้องเดินไปคู่กันทำให้เกิดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ได้แต่สำหรับผมอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันที่ไม่เคยมีใครพูดถึงเลยก็คือผู้ปกครอง บุคคลที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของนักกีฬาน้องๆครับคุณอาจมีวันที่เหนื่อยที่สุดในเกมกอล์ฟ แต่อย่าลืมว่าคุณพ่อคุณแม่คือคนที่เหนื่อยที่สุดในเกมชีวิตเพื่อคำคำเดียวคือคำว่าลูกแต่ก็น่าแปลกนะครับเวลาที่เราชูถ้วยรางวัลคนที่เรานึกถึงมากที่สุดกลับเป็นเพื่อนอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียแต่เวลาที่เรามีความทุกข์ไม่ว่าจะมาจากในเกมกอล์ฟหรือในเกมชีวิตคนที่เป็นห่วงเรามากที่สุดกลับคือพ่อแม่ เวลาที่เราประสบความสำเร็จ เรามักมองหาแฟนและเพื่อนเพื่อนัดเลี้ยงฉลองมื้อใหญ่แต่คนที่ดีใจกับความสำเร็จของเรามากที่สุดก็คือพ่อแม่ ที่ลงมือทำอาหารมื้อเล็กๆรอเราอยู่ที่บ้าน ในขณะที่เรานั่งเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างมีความสุขในยามค่ำคืนพ่อแม่เรากำลังนอนหลับเพื่อเก็บแรงไว้ทำงานในวันรุ่งขึ้นเพื่อแลกกับความสุขของคุณอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี มีเงินส่งลูกเรียนสูงๆมีอุปกรณ์กอล์ฟที่ดี มีทุนในการแข่งขันครั้งต่อไปและทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณไม่น้อยหน้าใครๆ คำว่าพ่อหรือแม่อาจเป็นคำแรกที่เราพูดได้ตั้งแต่เกิด ซึ่งในวันที่คุณมีความสุข จงอย่าปล่อยให้พวกเขาเป็นคนสุดท้ายที่คุณจะนึกถึง เดินไปหาเขา จับมือเขา กอดเขา และบอกพวกเขาว่าสิ่งที่พวกเขาทำให้คุณ มันมีค่ามากแค่ไหน สิ่งนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในเกมชีวิตของคุณ แต่อย่างน้อย มันก็มีค่าพอที่จะทำให้ชีวิตจริงของพวกเขามีความหมาย และพร้อมที่จะออกไปต่อสู้ในเกมชีวิตเพื่อคุณ แด่คนที่เหนื่อยที่สุด